พี่ปุ้มเกษียณแล้วนะ ขอให้
โชคดี
มีความสุข
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย
เป็นทาง
ไหลมา
เทมา
ตลอดปีตลอดไป
รักพี่ปุ้มนะคะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
รัก
รักนะคะ คิดถึงนะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มคิดถึงนะ มาหาพวกเราด้วยนะคะ ด้วยรักและผูกพันค่ะ
รักเสมอค่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อเกษียณไปแล้วขอให้มีความสุข ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงจ้า
ขอให้ พี่ปุ้มจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับถึงเราจะอยู่กันด้วยยาวนานก็จริงแต่หัวใจเราก็ยังเหมือนเดิมครับ รักพี่ปุ้มตลอดไป ขอให้มีแต่ความสุขครับผมขอบคุณครับ
รักป้าปุ้มนะคะขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำอาหารให้เด็กๆได้รับประทานทุกวันขอบคุณค่ะ
ขอให้ป้าปุ้มมีความสุขในทุกๆวันนะคะ Love you
ขอให้พี่ปุ้ม
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
รักคิดถึงห่วงใยค่ะ
ขอบคุณมื้อเที่ยงที่แสนอร่อยนะคะ
รักนะคะ รักนะเธอปุ้มเพื่อนรัก จุ๊บจุ๊บ
อะไรอยากจะอวยพรให้กับป้าปุ้มไหมคะ
ป้าปุ้มเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆในวันที่เกษียณนะคะ
<laughs>
ขอให้แม่ปุ้มสุขภาพแข็งแรงรักนะจุ๊บ
สวัสดีครับพี่ปุ้ม หกสิบบวกแต่ยังพร้อมบวกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ หลังจากนี้ อาจจะมีเงินเข้าเดือนละเจ็ดร้อยบาท พี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมประสานไปกับรัฐบาลให้เรียบร้อยแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เนื่องในโอกาสเกษียณอายุงาน ก็ขอให้พี่ปุ้ม พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งใดไม่ดี ก็ขอให้เลยผ่านไปไกลๆครับ ถึงพี่ปุ้มจะเกษียณไป แต่ความห่วงใยยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ
สวัสดีค่ะเนื่องในวัน คล้ายวันเกษียณของพี่ปุ้ม ซึ่งพี่ปุ้มนะคะได้มาอยู่กับพี่ปุ้มเกือบสามปี ซึ่งพี่ปุ้มเป็นคนที่น่ารักดูแลทุกคนในโรงเรียน ก็ขอให้พี่ปุ้มใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขดูแลสุขภาพให้แข็งแรงร่ำรวยเงินทองและก็พี่ปุ้มจะอยู่ในใจรองดินเสมอ รักมากนะคะพี่ปุ้มขาสวัสดีค่ะ
ขอบคุณความรัก ขอบคุณความเอาใจใส่ ขอบคุณวันและเวลาดีๆ ที่ทำให้เราได้มาอยู่ด้วยกัน สู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ขอให้พี่ปุ้ม พี่สาวที่น่ารัก มีแต่ความสุข คิดการงานสิ่งใดให้สำเร็จ ต่อจากนี้ไปจะได้ใช้ชีวิตอิสระ จะได้ใช้ชีวิตตามที่เองต้องการ ขอให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา ขอให้มีแต่ความสุข หาคิดถึงลุงใหญ่ บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ครูพิมพ์หรือครูครูปุ้มสวย
สวยทั้งสอง